สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงการงานการเงินนะคะ แล้วก็เลขนำโชคนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับท่านดูนะคะ ค่ะคุณได้พลังงานนะคะ The Chariot นะคะเนี่ยคุณชาวอาทิตย์คะบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเนาะเหมือนกับช่วงเนี้ยนะช่วงที่ฟ้ากล่าวมาเนาะคุณอาจจะมีแบบเหมือนอุปสรรคปัญหานะในเรื่องของสายการงานอาชีพกิจการของของท่านนะแต่คุณเนี่ยจะผ่านพ้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดก็ตามแต่อาจจะมีข้อขัดแย้งในสายการงานอาชีพนะลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่นะคะคุณจะฟันฝ่าสิ่งนั้นอะไปได้ดีนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยนะคะชาวอาทิตย์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยคุณเป็นคนเก่งนะคะชาวอาทิตย์ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่และบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเนี่ย คุณนะคะจะมีการเดินทางเนะในเรื่องของเดินทางไกลในเรื่องของของงานนะคะจะเดินติดต่อประสานงานคุณก็คิดว่าเอ๊ะเราจะจะดีไหมนะนู่นนี่นั่นจะเดินทางดีค่ะในช่วงห้วงเวลาที่ฟ้าเก่ามาข้างต้นคุณจะเดินทางไปติดต่อประสานงานนะคะคุณจะทำออกมาได้ดีเช่นกันนะคะโดยที่แบบว่า คือเหมือนกับว่าถ้าคุณกังวลนะว่าเดินทางแล้วจะติดอุปสรรคปัญหาใดไหมบอกเลยว่าจะจะเดินทางดีปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยคุณพระคุ้มครองนะคะนี่ก็สำหรับเนาะคนดีมีคุณธรรมนะคะบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเนี่ยนะคุณได้เอ่อ Seven of Swords นะคะคุณชาวอาทิตย์คะบางท่านบางบางเกณฑ์ตาเนี่ยคิดเลยนะคิดนะคิดว่าเอ๊ะมีใครทำอะไรลับหลังท่านไหมไม่ว่าท่านจะทำสายการงานอาชีพของท่านใดก็ตามแต่ท่านก็คิดว่ามีใครเนาะเหมือนพูดฟ้าก็พูดครั้งหนึ่งเหมือนแบบกังวลน่ะแบบกลางค่ำคืนก็กังวลเอ๊ะ มีใครทำอะไรไม่ดีลับหลังนู่นนี่นั่นอะไรไหมเนี่ยก็ขอให้คุณปรับพลังงานนั้นไปนะคะเพราะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย คุณจะเคลียร์ทุกพลังงานได้เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะโดย Chariot นี่ก็เหมือนกับว่าต่อให้มีอุปสรรคปัญหานานาประการใดก็ตามแต่นะคุณชาวอาทิตย์คุณจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไปด้วยตัวของคุณเองเพราะคุณเป็นคนเก่งมากนะคะเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดนะคะพลังงานคุณนะคะ คุณได้เอ่อ Six of Pentacles นะคะ คุณได้เอ่อ Three of Cups นะคะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเคลียร์ปัญหานะไม่ว่าจะเป็นข้อขัดแย้งนะอุปสรรคนานาประการนะใส่การงานอาชีพของคุณอะพอเลยวันที่ที่ห้าของเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ไปแล้วทุกอย่างจะ คลี่คลายนะสถานการณ์ทุกอย่าง ขอให้คุณคลายวิตกกังวลปล่อยพลังงาน Seven of Swords นะแบบไม่ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะชาวอาทิตย์คุณคุณเป็นคนที่เก่งและคุณค่อนข้างคิดอ่านวางแผนรอบคอบ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพลังงานคุณดีมากนะครับท่านที่นะมีความกังวลนะและมีข้อขัดแย้งในสายการงานอาชีพกิจการของท่าน บอกเลยสุดท้ายท้ายสุดต้นร้ายปลายดีนะคะ คุณจะกลับมาประสานงานนะคะ ลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สุดท้ายท้ายสุดคุณจะ ผ่านเรื่องราวการงานที่ติดขัดไปได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยคุณจะได้รับความร่วมมือนะคะ และตัวท่านเองเนี่ยพลังงานคุณได้เอ่อ King of King of Pentacle นะคะ ท่านที่ทำกิจการการเงินทุกรูปแบบบัญชีนะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณจะทำออกมาได้ดีในช่วงเวลานี้ และท่านที่ลงทุนด้านการเงินไปคุณก็จะทำออกมาได้ดีเช่นกันในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าท่านเดินทางไกลท่านก็จะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ ท่านจะทำได้ออกมาดีเช่นกัน เพราะท่านเป็นคนเก่งบอกก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยนะยังไงคุณนะ ก็ปรับพลังงานนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเข้ามารับชมรับฟังและพลังงานถ้าใกล้เคียงในรูปแบบนี้อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะ ชาวอาทิตย์นะคะ คุณก็ปรับสมดุลเนาะ เพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณคุณเอาอยู่แล้วคุณคุณเก่งนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดก็ตามแต่นะคะ คุณจะฟันฝ่าผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณนั่นเอง ต้นลายปลายดีนะคะ ชาววันอาทิตย์ สำหรับด้านการเงินนะคะ ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ เป็นในรูปแบบไหนเรามาดูกันนะคะ คุณได้ Five of Pentacles นะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตา ถ้าชะตาด้านการเงินท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้เฮงปังดีขึ้นไปนะคะ แต่ท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะ Five of Pentacles นะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตามีภาระหนี้สินเนาะแบบว่า หามาได้ก็จ่ายออกไปแบบชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีนะคะ และเนี่ยทำให้คุณเนาะโหแบบว่าเนี่ยช่วงเวลาที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นเนี่ยเนี่ยคุณได้พลังงาน Knight of Wands นะคะ ก็ไฟหาเงินกันน่าดูเลย เพราะว่าเนี่ยคุณก็ได้พลังงานเอ่อ Queen of Swords นะคะ ชาวอาทิตย์เนี่ยบางท่านบางพลังงานแบบว่ามีรายจ่ายที่แบบจุกจิกเนาะอยู่ตลอดแบบว่ารายจ่ายที่แบบว่าเหมือนกับว่าก็ที่ฟ้าบอกเมื่อข้างต้นอ่ะมีเข้ามาก็จ่ายออกไปนะคะ แล้วแล้วก็มีภาระด้วยก็ไฟหาเงินน่าดูนู่นนี่นั่นเนี่ยและท่านก็ทำให้ช่วงเนี้ยนะที่ท่านเข้ามาเปิดรับฟังคลิปฟ้าเนี่ยนะในวันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยท่านจะมีอารมณ์ที่แบบว่าเนี่ยคุณได้พลังงาน Nine of Wands นะคะ คุณจะคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงเนาะมีความกังวลในเรื่องของการเงินมากเลยว่าเดี๋ยวกลัวจะแบบว่า เออจะแบบว่าจะหาแบบยังไงแบบจะดูการเงินให้มาให้หมุนตัวให้คล่องขึ้นเนี่ยคุณมีความคิดวิตกกังวลมากเลย ถ้ายังไงเนี่ยนะคะ ขอให้คุณชาวอาทิตย์นะคะ ปรับพลังงานนะคะ เพราะว่าถ้าเราเนาะคิดลบนะ เดี๋ยวเราคิดไม่ออก แต่ถ้าคิดพลังงานบวกฟ้าเชื่อว่าคุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปได้อย่างแน่นอน เพราะพลังงานคุณได้ The Magician ค่ะ ค่ะคุณมีโชคนะคะ ก็คือชะตาฟ้าเปิดคุณจะมีการเงินเข้ามาให้คุณเนี่ยนะหมุนตัวคล่องขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิดกันเลยเดียวผ่าฝ่าผ่าวิกฤตการเงินกันเลยทีเดียวนะ แล้วคุณก็มีโชคด้วยชาวอาทิตย์ ก็ขอให้คุณลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งนะคะ เรื่องโชคเนี่ยท่านที่ไฟหาเงินนะคะ ไฟหาให้เต็มที่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้ได้โชคทางด้านการเงินได้ข่าวดีทางด้านการเงินด้วยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะคะเพราะชาวอาทิตย์ยังไงคุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทุกรูปแบบแล้วที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงาน The Empress นะคะ ท่านใดที่ลงทุนทำการเงินไปแล้วที่ผ่านมาดูเหมือนยังไม่ค่อยได้ผลกำไร ในช่วงเวลาที่ที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้น หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ บอกเลยว่าคุณจะหายใจหายคอคล่องขึ้นนะ คุณจะได้รับผลกำไรที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะ บางท่านเนี่ยถึงกับลงทุนไปก็ขาดทุนกันเลยเดียว แต่ช่วงนี้กิจการงานของคุณเนี่ยนะจะนำผลกำไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้นะคะ ก็ขอให้พลังงานเฮงๆตามนี้ปังๆตามนี้เลยนะคะ ส่วนท่านนะที่ฟ้าสรุปอีกครั้งหนึ่งท่านที่กังวลเรื่องการเงินนะให้คุณคลายวิตกกังวลนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยไม่หล่อไม่สบาย เดี๋ยวจะคิดหาหนทางไม่ออกนะคะ แต่ฟ้าเชื่อว่าชาวอาทิตย์เก่งอยู่แล้วทั้งเรื่องการงานการเงินเนี่ยถึงกระนั้นนะคุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปได้อย่างแน่นอน รวมถึงกระทั่งคุณมีโชคนะคะ ชาวอาทิตย์โชคทางด้านการเงินทุกรูปแบบนะคะ ถ้าคุณเสี่ยงโชคก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งนะคะ แต่ถ้าคุณหาการเงินนะกับท่านผู้หญิงหรือให้ขอความช่วยเหลือกับบุคคลที่ใดก็ตามแต่คุณมีโอกาสที่จะ ได้ข่าวดีด้านการเงินนะทำให้คุณหมุนตัวคล่องขึ้นนะคะ ก็สู้อีกนิดนะคะ คุณวันอาทิตย์ เลขนำโชคนะคะเหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้ไพ่ทอเรียเป็นการดึงตัวเลขออกมานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขนะคะ คุณได้เลขสามนะคะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้เลขหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ได้เลขห้านะคะ ค่ะทุกพลังงานเลยนะคะ ทั้งการงานการเงินเนาะ ถ้าท่านใดที่ดีแล้วขอให้ดีขึ้นไป แต่ถ้าพลังงานท่านใดต้องปรับสมดุลก็ปรับสักนิดนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ